บาทเนี่ยแข็งเอ่อเรียกว่า year to date นี่ประมาณ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับจากประมาณ สามสิบสี่ กว่าเนี่ยมาเป็น สามสิบเอ็ดจุดห้า สามสิบเอ็ดจุดสี่ อะไรต่างๆ อย่างที่คุณกีตาร์ว่าเนี่ยนะครับผมก็ก็แข็งขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ เราแข็งเกือบที่สุดใน ในโลกหรือเปล่า <laughs> ก็เป็นไปได้นะครับ นะครับผมคือพูดง่ายๆคือเงินในในเรื่องของ fund flow มันไม่ได้ flow เข้ามาก แต่ทำไมบาทมันถึงแข็งจังนะครับผมซึ่ง คำตอบนะฮะก็คงต้องไปดูในเรื่องเชิงโครงสร้าง ซึ่งคุณทรัมป์ก็พูดชัดเจนว่าอยากที่จะทำให้ เฟดเนี่ยลดดอกเบี้ยแล้วก็เพื่อที่ทำให้ตัวบอนด์ยิวระยะยาวเนี่ยกดลง นะครับผมซึ่งพอเป็นภาพนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือดอลลาร์อ่อน นะฉะนั้นเราค่อนข้างกังวลถึงแม้ว่าในการคาดการณ์ของเราเรายังเชื่อว่าดอลลาร์จะไม่ได้อ่อนลงไปมาก มากๆขนาดนั้นนะแต่ว่าถ้าทำถ้าทำแบบไร้วินัยขนาดนั้นเนี่ยดอลลาร์ก็มีสิทธิ์ ดี เอ็กซ์ วาย ก็มีสิทธิ์ไป แปดสิบ เจ็ดสิบ ก็มีความเป็นไปได้ เรายังคาดว่าจะอยู่แถวๆเก้าสิบกว่าๆเก้าสิบแปด
ค่ะ
เก้าสิบเจ็ด อยู่นะในในการคาดการณ์เบสของเราเนี่ย คำถามหรือว่าคำกังวลของคุณกีตาร์เนี่ยแทบจะแทบจะใช่เลยว่า บาทอาจจะมีสิทธิ์ที่แข็งขึ้นมากแม้ว่าแบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ยก็ตาม
Follow the money.
บาทแข็งมากนะคะ แข็งค่าที่สุดในรอบ สี่ ปีครึ่ง หลุด สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ลงมานะคะ ดร.คะ อะไรที่ทำให้บาทนั้นกลับมาแข็งค่ามากขึ้นในช่วงนี้คะ
ก็ถ้ามองในแง่ดีก็อาจจะเรื่องของภาพความชัดเจนอย่างน้อยก็คือเรื่องการเมืองอะไรต่างๆนะครับผมก็ก็อาจจะมีเลือกตั้งอะไรต่างๆแต่ว่าภาพช็อตต่อไปเดี๋ยวเราคงต้องดูกันเนอะนะครับผมก็ทางฝั่งของฝ่ายวิจัย InnovestX เราก็ก็มีทำสถิติมาเหมือนกันว่าช่วงแรกของการยุบสภาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพที่เรียกว่า ตลาดก็มีความหวังมากขึ้นหุ้นก็ขึ้นนะครับผมมาเรื่องของบาทที่แข็งค่าขึ้นก็อาจจะเป็นภาพเช่นนั้นด้วยนะครับผมแต่ว่า อย่างหนึ่งมันก็สะท้อนเนอะเรื่องของเรามีปัญหาอะไรเศรษฐกิจมีความเสี่ยงอะไรมากขึ้นเนี่ยนะครับผมก็บาทก็ยังแข็งโป๊กแข็งโป๊กเนอะนะครับผมก็ถ้าดูจากสถิติที่ นำมาคุยกันนะครับผมอย่างสไลด์ที่หนึ่งก็จะเห็นภาพนะครับผมตัวบาทเนี่ยแข็ง เรียกว่า year to date นี่ประมาณ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับจากประมาณ สามสิบสี่ กว่าเนี่ยมาเป็น สามสิบเอ็ดจุดห้า สามสิบเอ็ดจุดสี่ อะไรต่างๆอย่างที่คุณกีตาร์ว่าเนี่ยนะครับผมก็ก็แข็งขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับดอลลาร์เขาก็อ่อนเนอะจากหนึ่งร้อยเก้ามาเป็นเก้าสิบแปดประมาณสิบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แถวๆนั้นนะครับผมนะแต่ว่า ทางฝั่งของบาทเนี่ยก็ก็เรียกว่าแข็งขึ้นมาในระดับที่ใกล้กันนะครับผมจะถามว่าเราแข็งเกือบที่สุดใน ในโลกหรือเปล่า <laughs> ก็เป็นไปได้นะครับผมนะในภูมิภาคเราเนี่ยคนที่จะแข็งกว่าเราถ้าเทียบกับ
ค่ะ
year on year นะครับคือเทียบกับ ปีที่แล้วในเวลาเดียวกันเนี่ยก็เราแข็งประมาณ หกจุดสอง นะครับผมเปอร์เซ็นต์นะครับผมอันนี้สถิติของ The Economist เขานะที่เป็นตารางแดงๆเทาๆเนี่ยนะครับผม หกจุดสอง นะครับในขณะที่ถ้าจะแข็งกว่าเราเนี่ยก็จะเป็นมาเลเซียที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแล้วก็ตัวยุโรปนะยูโรโซนเนี่ยยูโรเนี่ยแข็งประมาณ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็แต่นอกนั้นเนี่ยทุก คนอื่นก็จะอ่อนเรียกว่าแข็งน้อยกว่าเราหรือว่ามีอ่อนกว่าซะด้วยซ้ำนะครับผมพวกอย่างฝั่งของอินเดียฝั่งของอินโดนะครับอ่อนทั้งนั้นฟิลิปปินส์นะครับผม เกาหลีใต้หรือแม้กระทั่งไต้หวันกับตัว สิงคโปร์นะครับผมที่ที่แข็งค่าประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะสิงคโปร์กับไต้หวันนี่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งถ้าดูกับ fundamental แล้วหรือว่าปัจจัยพื้นฐานเนี่ยคงคง คงไม่ใช่นะเพราะว่า อย่างไต้หวันเนี่ยก็น่าจะเกินดุลปีนี้ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี นะครับผม ตัวสิงคโปร์เกินดุลการค้าดุลบัญชีเดินสะพัดประมาณ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี บ้านเราเนี่ย ที่หลายฝ่ายมองกันก็ประมาณ สองจุดหก นะครับคือเกินดุลเล็กๆนะฮะไม่ได้เกินดุลเยอะแต่ว่า แข็งมากนะครับผมนะ ถ้าดูในภาพอย่างเช่นใน สไลด์ที่ห้าก่อนแล้วกันนะครับผมอยากจะนำโชว์ตรงนี้นิดนึงนะครับผมนะ ก็เราก็จะเห็นภาพว่าอย่าง ที่ผ่านมาเนี่ยเงินไหลเข้ามากจนกระทั่งทุนสำรองเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมากนะก็คือทุนสำรองที่เพิ่มขึ้นก็แปลว่าแบงก์ชาติเข้าไปเรียกว่าแทรกแซงคือรับซื้อใช่ไหมฮะเพื่อคงค่าเงินบาทไม่ให้แข็งค่าขึ้นมากทุนสำรองมันก็เลยเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ถ้า year to date เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยตัวเรื่องของทุนสำรองเนี่ยเพิ่มขึ้นถ้าไม่รวม forward เนี่ยจาก สองแสนสี่หมื่นสามพัน ล้านตัวกราฟซ้ายนะครับมาเป็น สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะถ้ารวม forward ด้วยนี่เหยียบเหยียบ สามแสน ล้านนะครับผมนะเพิ่มขึ้น ประมาณ สามหมื่น ล้านนะครับผมซึ่งตัวนี้นี่คือ หก หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี นะครับผมคือ สูงเกินกว่าที่ที่ทางฝั่งของอเมริกาเขามีตั้งเป้าใช่ไหมฮะในเรื่องของตัว ประเทศที่เป็น currency manipulator อะไรต่างๆเนี่ยว่า แทรกแซงค่าเงินนะเขาบอกว่าถ้าเผื่อเกินแทรกแซงค่าเงินเกิน สองเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี เนี่ยถือว่าไปแทรกแซงแล้วแสดงว่าจะ manipulate หรือว่าบิดเบือนค่าเงินให้ให้อ่อนค่าเกินความเป็นจริงแต่ว่าบ้านเราแทรกแซงยังไงให้แข็งโป๊กอย่างนี้นะครับผมนะแต่ทั้งที่ดู
ค่ะ
ดูดุลบัญชีเดินสะพัดก็อย่างที่เรียนไปนะครับก็ไม่ได้แข็งเพิ่มขึ้นมากช่วงหลังๆลดลงด้วยซ้ำกราฟกลางเนี่ยจะเห็นภาพว่าดุลบัญชีเดินสะพัดลดลงเพราะว่าเราส่งออกน้อยกว่านำเข้านะครับผมนำเข้านี่เพิ่มขึ้นค่อนข้างมากเราขาดดุลการค้าแล้วก็เรื่องของการเอ่อเรื่องของการ ท่องเที่ยวก็ชะลอลงด้วยนะครับเงินไหลเข้าตลาดเงินตลาดทุนก็เอ่อเรียกว่าน้อยลงนะตลาดหุ้นเนี่ยนะฮะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเงินไหลออกประมาณแสนกว่าล้านนะครับผม แสนกว่าล้านบาทนะครับ หนึ่งร้อยเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับผมนะ ในขณะที่เงินไหลเข้าตลาดพันธบัตรเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านพูดง่ายๆคือถ้าจากบัญชีเงินเรื่องของ capital flow นะครับผมคือทั้งฝั่งด้านตลาดทุนตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดพันธบัตรเนี่ย
ค่ะ
เงินไหลออกจากตลาดหุ้นสุทธิแต่ไหลเข้า
ค่ะ
ตลาดพันธบัตรสุทธิหักลบกลบกันก็นิดๆหน่อยๆนะครับผมคือพูดง่ายๆคือเงินในในเรื่องของ fund flow มันไม่ได้ flow เข้ามากแต่ทำไมบาทมันถึงแข็งจังนะครับผมซึ่ง คำตอบนะฮะก็คงต้องไปดูในเรื่องเชิงโครงสร้างก็คือในสไลด์ที่สี่นะครับผมก็จะเห็นภาพว่าบาทเราเนี่ยเอ่อเรื่องของตัว ฝั่งด้านการเติบโตของปริมาณเงินอย่างที่เคยนำเรียนคุณกีตาร์เสมอๆนะครับผมนะในในสไลด์ที่สี่นะครับผมจะเห็นภาพว่า เอ่อปริมาณเงินที่เรียกว่า เอ็ม ทู ของเราเนี่ยโตต่ำกว่าชาวบ้านเขามาตลอดนะครับผมนะแล้วก็โตเอ่อเรียกว่าอย่างเดือนล่าสุดเดือนตุลาเนี่ยโตประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับต่ำกว่าทั้งอังกฤษที่ สามจุดหนึ่ง ทางฝั่งของมาตัวยูโรที่ สามจุดหนึ่ง ตัวอังกฤษที่ สามจุดเก้า นะครับไล่ไปจนถึงเนี่ยมาเลอเมริกาออสเตรเลียอะไรต่างๆไล่ไปจนถึงคนที่โตเยอะสุดคือจีนโต แปดจุดสอง year on year นะครับผมนะพูดง่ายๆคือปริมาณเงินเราเพิ่มขึ้นน้อยนะครับซึ่งวันมันก็วนเป็นลูปนะเรื่องของปริมาณเงินเพิ่มน้อย ตัวเงินเฟ้อติดลบต่อเนื่องแปดเดือนติดเรื่องของ ฝั่งด้านตัวการปล่อยสินเชื่อติดลบด้วยเช่นกันมันก็บ่งชี้ว่านโยบายการเงินหรือว่าภาพสภาพคล่องทางการเงินบ้านเรามันตึงตัวฉะนั้นพอเป็นภาพเช่นนี้เนี่ยยังไงมันก็จะแข็งแข็งง่ายอยู่แล้วนะครับผมเอ่อพอทองแข็งปึ้งเราเอ่อทองแพงขึ้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะแข็งได้ได้ค่อนข้างง่ายก็ไปด้วยกันในระดับหนึ่งแต่บางทีก็ไม่ได้ไปนะครับผมคราวนี้ก็ก็เป็นไปอย่างที่คุณกีต้าว่าก็เลยก็เลยไปด้วยกันเพราะว่าเขาก็มองว่าทั้งเรื่องทองคำทั้งเรื่องของเงินบาทก็เป็นสินทรัพย์ที่มันจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับประมาณนั้นครับผมก็เลยทำให้บาทก็เลยแข็งค่าขึ้นด้วยครับผมครับ
ค่ะ ขอบคุณดรมากๆนะคะที่ทำให้เห็นถึงจุดที่เป็นเหตุผลในเชิงโครงสร้างนะคะ เพราะว่าด้านหนึ่งก็ยังมีคำถามอยู่เสมอค่ะว่าถ้ามองในเรื่องของพื้นฐานเราก็ไม่น่าจะเห็นบาทแข็งมากนะ เพราะว่า จี ดี พี เราไม่ได้โตสูงมาก เพราะว่า เอ่อ เราดูมีปัญหาที่เป็นความท้าทายเชิงโครงสร้างที่เศรษฐกิจยังเติบโตได้ต่ำระยะยาวนะคะ เรายังมีปัญหาที่เป็นปัญหาความเสี่ยงใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามา เพิ่งจะฟื้นจากอุทกภัยอย่างหนักเลยในพื้นที่ภาคใต้ เรามีเหตุความขัดแย้งในพื้นที่ชายแดนด้วยนะคะ บางคนบอกว่าถึงขั้นเป็นช่วงที่เหมือนกับมี สงครามอยู่ใกล้บ้านนะคะ ทำไมบาทถึงได้แข็งจังนะคะ ดังนั้นเหตุผลก็คือ
ครับ
ก็ point ไปที่เรื่องของปริมาณเงินนั่นคือตัวเหตุผลหลัก
ใช่ครับผมครับ
ค่ะ แต่ว่าคือทีนี้ส่วนที่เป็นการเคลื่อนไหวของทางฝั่งของแบงก์ชาตินะคะ ในวันสองวันนี้นะคะ ในวันพุธนี่แหละจะมีการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินนะคะ ซึ่งก็ถูกคาดหมายว่าด้วยสถานการณ์ที่เป็นปัจจัยเชิงลบหลายอย่าง มีโอกาสที่อาจจะเห็นการลดดอกเบี้ยนะคะ มุมมองของดร.ก่อนนะคะ โอกาสลดดอกเบี้ยในรอบนี้เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน และมันจะช่วยเรื่องบาทแข็งในตอนนี้ไหมคะ
ก็เอ่อเป็นไปได้ก็ค่อนข้างมากมากๆครับผมครับก็เพราะว่าทั้งในเรื่องของปัจจัยที่คุณกีตาร์กล่าวมาทั้งหมดนะครับผมเรื่องของเศรษฐกิจที่ค่อนข้างซึมเซานะครับผมตัวเรื่องของความเสี่ยงที่มีมากขึ้นนะฮะแล้วก็ทั้งเรื่องของน้ำท่วมเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของเอ่อ ชายแดนนะครับผมกับทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยก็กระทบในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ
ค่ะ
ภาพของภาค ด้านการเมืองนะครับผมที่มีการยุบสภาไปซึ่งก็จะทำให้ปัจจัยความเสี่ยงมีค่อนข้างมากนะครับผมถ้าขออนุญาตแตะตรงนี้ก่อนนะครับผมอย่างเช่นอยู่ในสไลด์ที่สิบหกนะครับผมเรามองว่ามีเจ็ดความเสี่ยงด้วยกันนะฮะหลังหลังจากที่
ค่ะ
รัฐบาลมีการยุบสภาไปนะครับในวันที่สิบเอ็ด ธันวาเนี่ยนะครับผมเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนอะนะครับผมอันแรกก็คือแน่นอนว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยถูกยกเลิกนะครับผมตัวเรื่องของตัวช็อปดีมีคืนนะ ที่ที่คนก็หวังว่าจะมีไหมนะคนละครึ่ง plus เฟสสองนะครับผมก็เดี๋ยวคงต้องดูกกต.นะครับผมนะเรื่องของทิซ่านะครับผมแล้วก็ภาพอื่นๆนะครับก็ก็อันนี้ก็เป็นภาพแรกเนอะประเด็นที่สองก็คือ เอฟ ดี ไอ ก็มีทิศทางที่จะชะลอตัวด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมจากเรื่องของความไม่ชัดเจนในเชิงการเมืองนะก็รอรัฐบาลใหม่นะอันที่สามก็คือเรื่องของสถานการณ์สงครามกัมพูชากับไทยซึ่งถ้ายืดเยื้อนะครับผมนะก็อาจจะกระทบต่อเรื่องของการเลือกตั้งว่าอาจจะเลือกตั้งไม่ได้นะครับผมนะ เพราะว่าในเชิงของ กฎหมายเนี่ยการเลือกตั้งต้องทำพร้อมกันทั้งประเทศนะครับผมนะก็คงต้องดูกันว่าว่าสามารถที่จะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอันที่สี่ก็คือเรื่องของงบประมาณอาจจะค่อนข้างล่าช้านะครับผมก็ เรื่องงบประมาณปีเจ็ดสิบนะซึ่งถ้าตามที่เรามองกันเนี่ยนะครับผมก็จริงๆเนี่ยตามปฏิทินงบประมาณเนี่ยนะครับผมการที่ครม.จะต้องมีการอนุมัติตัวงบประมาณปีเจ็ดสิบภายในช่วงเดือนเมษายนนะครับผมเพื่อเข้าสู่เดือนพฤษภาเนี่ยก็จะได้มีการที่เอาพิจารณาสู่สภานะพอคราวนี้เนี่ย ยุบสภาเร็วขึ้นนะครับผมมากนะครับผมก็ทำให้เรื่องของการที่ ตัวงบประมาณก็ยังไม่ผ่านตัวครม.พอยังไม่ผ่านครม.เนี่ยก็จะต้องทำให้ ท่านเลือกตั้งใหม่ได้ได้ครม.นายกใหม่ครม.ใหม่นะครับผมก็ค่อยเอามาพิจารณาซึ่งกระบวนการมันก็จะล่าช้าจาก ในช่วงนี้ที่ก็มีกระแสข่าวว่าทางรัฐบาลจะเร่งขึ้นนะตอนที่เดิมทีที่จะมีการยุบสภาตอนปลายเดือน มกราเนี่ย ก็มีการมองว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะเร่งในเรื่องของกระบวนการงบประมาณให้เสร็จในเรื่องของการผ่านครม.ในช่วงเดือนมกรานะครับนี่เลยกลายเป็นว่าพอมาตรงนี้เนี่ยตัวงบประมาณก็ไปไม่ได้นะครับผมก็อาจจะต้องเริ่มกลับมาพิจารณาใหม่ถ้าเผื่อเลือกตั้งเสร็จเดือนเมษาใช่ไหมสมมติว่ายุบ เลือกตั้งเดือน เอ่อเอ่อเรื่องเรื่องของแปดกุมภาใช่ไหมที่คุณกีตาร์ว่าใช่ไหมครับซึ่งก็กว่าที่จะได้ตัวรัฐบาลใหม่ก็มีนาต่อเมษาใช่ไหมนายกเรียกว่าสาบานตนอะไรต่างๆนะครับผมก็หลังจากนั้นก็รีบมีการที่จะเปิดสภาอะไรต่างๆนะส่วนตัวรัฐบาลก็ประชุมครม.ผ่านตัวงบประมาณแล้วก็ค่อยยื่นไปให้ทางฝั่งของสภาพิจารณานะครับก็อาจจะล่าช้าไปประมาณเดือนหนึ่งนะครับผมอย่างเร็วนะครับผมนะก็
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่า ใครจะได้มาเป็นครม.เนอะนะครับผมนะอันนี้ก็ก็เป็นภาพเช่นกันนะครับก็ถ้าถ้าพูดในภาพนี้ก็เรื่องของตัว ฝั่งด้านงบประมาณก็อาจจะล่าช้ามากขึ้นนะฮะแต่ประเด็นที่ห้าที่เป็นความเสี่ยงก็คือเรื่องของการเจรจาการค้าเนอะซึ่งก็ทำไม่ได้นะครับผมอย่างที่เราทราบกันก็ในเชิงเทคนิคเนี่ยทำได้นะครับแต่ว่าถ้าในเชิงหลักการและภาพใหญ่ว่าอ้าวถ้าเผื่อฝั่งคุณคุณฝั่งด้านอเมริกาเนี่ยบอกว่าเอ้ยอย่าง ที่ตามที่สัญญากันมาเนี่ยอาจจะไม่พอคุณต้องทำสัมปทานเพิ่มมากขึ้นอย่างเช่น ให้เราหมายถึงไปไป เรียกว่าขุดเจาะอะไรต่างๆได้มากขึ้นหรือว่าให้ทางฝั่งอเมริกาเข้ามาได้มากขึ้นอันนี้ต้องเจรจากับรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มแล้วและถ้าถึง final ว่าจะต้องมีการเซ็นลงนามอะไรต่างๆเนี่ย การทำตัวเรื่องของสนธิสัญญาการค้าเนี่ยมันต้องผ่านสภานะฮะฉะนั้นทุกอย่างทั้งหมดพวกนี้ก็คือจริงๆก็คือ on hold ในภาพใหญ่นะครับผมนะ ประเด็นที่หกก็คือเรื่องของการลงทุนนะครับทั้งลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ เอ่อ เรื่องของรถไฟความเร็วรถไฟความเร็วสูงสามสนามบินที่เคยคุยกันนะฮะเรื่องของ ภาพที่จะเริ่มมีการจะคุยเรื่องแลนบริดจ์อะไรหรือเปล่าเนี่ยก็ก็ไม่ได้แล้วและที่น่าสนใจคือนอกจากโครงการขนาดใหญ่แล้วการลงทุนแบบทั่วไปนะครับผมก็มีสิทธิ์ที่จะชะลอลงค่อนข้างเยอะถ้าเราดูบทเรียนไม่ต้องอันไหนไกลเลยคือไตรมาสสามปีเนี้ยที่เพิ่งผ่านมานะ จี ดี พี โต หนึ่งจุดสอง เนี่ยโดน ตัวเรื่องของฝั่งด้านการคลังก็คือทั้งการเบิกจ่ายงบประจำงบลงทุนเนี่ยเป็นตัวหัก จี ดี พี ไปกว่าลบ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าจำกันได้ตอนนั้นมีปัญหาในเรื่องการการเมืองใช่ไหมมีคลิปเสียงแล้วก็ต่อไปจนกระทั่งทำให้ศาลมีการเรียกว่าสั่งให้คุณแพทองธารต้องพ้นจากตำแหน่งอะไรต่างๆก็ในช่วงสูญญากาศตอนช่วงโน้นเนี่ยก็เรื่องของการเบิกจ่ายเรื่องของกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างอะไรต่างๆมันก็มันก็เว้นไปนะครับผมก็เลยทำให้เศรษฐกิจมีปัญหาซึ่งตอนนี้ก็มีความเสี่ยงว่าเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะฮะก็คงต้องดูนะฮะก็ว่าทางฝั่งของรัฐบาลรักษาการเนี่ยจะสามารถที่จะผลักดันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวเรื่องของถ้าได้ตัวครม.ใหม่มานะครับผมก็มีความเป็นไปได้ว่าตัว เนื่องจากตัวงบประมาณมันยังไม่ผ่านสภา ไม่ผ่านครม.ฉะนั้นครม.มีสิทธิ์ที่จะ หรือพูดง่ายๆคือรัฐบาลใหม่มีสิทธิ์ที่จะ revise ได้ซึ่งถ้าไป revise งบประมาณให้มีเรื่องของการขาดดุลมากขึ้นอะไรต่างๆมากขึ้นซึ่งอาจจะดีต่อเศรษฐกิจแต่ก็อาจจะเป็นความเสี่ยงในเรื่องของตัว ภาพของ credit rating ด้วยเหมือนกันนะฉะนั้นหก เจ็ดเนี่ยหก เจ็ดความเสี่ยงที่มีมากมายเนี่ยผมเชื่อว่า มันมันทำให้นโยบายการเงินจะต้องเข้ามาเข้ามาทดแทนตอนนโยบายการคลังมีปัญหานะครับผมยังไงก็เราก็เลยเชื่อว่าค่อนข้างแน่ว่าตัวเรื่องของแบงก์ชาติเนี่ยจะมีการลดดอกเบี้ยในวันที่สิบเจ็ดธันวานี้นะครับผมก็อีกสองวันข้างหน้าเนอะนะครับผมก็ จะไปเหลือ หนึ่งจุดสองห้า นะครับผมแล้วก็ลดอีกทีนึงนะถ้าในมุมที่เรามองก็อาจจะไปเป็นเมษานะครับผมเดิมทีเรามองว่าจะลดกุมภาเลยนะแต่ว่าเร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 ิ่มมีการปรับมุมมองแต่ว่าเป็นการมุมมองของทางฝั่งของอเมริกาว่า อเมริกาเนี่ยอาจจะไม่ได้ลดต่อเนื่องนะฮะเพราะว่าถ้าดูจากภาพในเรื่องของการประชุมเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนะทางฝั่งของ เอฟ โอ เอ็ม ซี เขาเอ่อเรียกว่าถึงแม้เขาจะลดดอกเบี้ยแต่ก็เป็น hawkish cut นะนะฮะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าจากที่จะลดเดือนมกราเนี่ยไปไปเป็นลดในเดือนมิถุนาในกรณีของอเมริกาฉะนั้นถ้าเผื่ออเมริกาเนี่ยเลื่อนออกไปแบงก์ชาติเราก็น่าจะยังมีความแนวโน้มที่จะเลื่อนออกไปด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่า แต่บาทจะแข็งค่าขึ้นมากนะครับผมนะจริงๆตอนนี้บาทคือบ้านเอ่อคือ
ค่ะ
InnovestX เราก็เราก็ hawkish ที่สุดใน industry แล้วมั้งในเชิงของการคาดการณ์ค่าเงินนะครับผมว่าว่า
ค่ะ
ว่าแข็งค่าขึ้นนะครับผมก็เอ่อเคยมาคุยกับคุณกีตาร์ครั้งที่แล้วเนี่ยก็เราก็บอกว่าไตรมาสหนึ่งนี่อาจจะเห็น สามสิบสอง สามสิบเอ็ดจุดแปด อะไรแถวๆนั้นนะครับตอนนี้ก็เลิกพูดแล้วนะวันนี้
ค่ะ
สามสิบเอ็ดจุดสี่ ใช่ไหมฮะที่ที่คุณกีตาร์รายงานไปฉะนั้น
ใช่ค่ะ
โอ้มันมันแข็งขึ้นเยอะมากแต่ว่าเราก็เชื่อว่าเนี่ยถ้าถ้าโดยภาพเฉลี่ยนะครับผมอยากให้ดูในสไลด์ที่สิบสองนิดนึงนะครับผมนะเราก็ตอนนี้ยังเป็นภาพตามที่เรา มองมองในระดับหนึ่งถ้าเป็นค่าเฉลี่ยนะครับผมไตรมาสสี่เนี่ยเฉลี่ยประมาณ สามสิบสองจุดสาม สามสิบสองจุดสี่ นะครับผมนะซึ่ง เราก็มองภาพว่าถ้าถ้าสปอตเนี่ยอาจจะมีการแข็งขึ้นบ้างแต่ว่าในไตรมาสหนึ่งเนี่ยอาจจะไปอยู่แถวๆ สามสิบเอ็ดจุดแปด นะครับผมแล้วก็ ด้วยภาพเช่นนั้นเนี่ยบาทแข็งโป๊กอย่างนั้นเนี่ยก็เลยทำให้แบงก์ชาติอาจจะจำเป็นต้องลดดอกเบี้ยในเดือนเมษาเพื่อจะทำให้บาทเนี่ยอ่อนลงมากลงมาบ้างในช่วง คิว สอง คิว สาม คิว สี่ นะครับผมซึ่ง เศรษฐกิจเราที่จะยังแย่ต่อเนี่ยก็จะทำให้บ้านเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะลดได้อีกสองครั้งในใน ในปีหน้านะครับผมนะก็ก็คือเดือนเมษากับเดือนสิงหาในขณะที่อเมริกาเขาจะลดได้แค่อีกครั้งเดียวนะครับก็เลยทำให้บาทก็มีสิทธิ์ที่จะอ่อนลงบ้างแต่ว่า overall ปีหน้าบาทก็คงอยู่แถวๆสามสิบสองเนี่ยนะครับผมครับครับ สามสิบสองจุดสอง แถวนั้นครับผมครับค่าเฉลี่ยนะฮะครับ
ค่ะ แต่เราเห็นหลายครั้งค่ะ ดรคะที่ลดดอกเบี้ยแล้วเงินบาทก็ยังแข็งค่าอยู่นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วเราก็เอ่อมีการลดดอกเบี้ยมาตลอดนะคะ เพิ่งจะมาพักในรอบล่าสุดนะคะ แต่ระหว่างนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่เราเห็นบาทแข็งค่ามากๆนะคะ ลดดอกเบี้ยจะช่วยให้เอ่อบาทอ่อนลงซอฟต์ลงได้จริงๆเหรอคะ
มันก็ต้องมาพร้อมกับเรื่องของการผ่อนคลายนโยบายการเงินอะไรต่างๆมากขึ้นนะครับผมนะก็ ก็ นี่ก็คือคาดการณ์ที่ผมว่าก็เป็นเหตุเป็นผลที่สุดแล้วเท่าที่เท่าที่เราจะดูได้นะฮะว่าการลดดอกเบี้ยก็น่าจะช่วยได้บ้างนะถ้าเป็นการส่งสัญญาณต่อเนื่องเนอะแต่ก็อย่างที่คุณกีตาร์บอกเลยว่า ถ้านโยบายถ้าความตึงตัวทางบ้านเรามันยังตึงกันอยู่อย่างเงี้ยมันก็คงลำบากนะครับผมนะเอ่อเรื่องของสินเชื่อหดตัว เงินเงินเฟ้อติดลบนะครับซึ่งเราก็คาดว่าเงินเฟ้อจะติดลบคือจนไปถึงเกือบไตรมาสสองปีหน้านะครับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องดูกันนะครับผมนะเอ่อแล้วก็ตัวอะไรอ่ะเนี่ยก็บาทแข็งเนี่ยนะฮะเอ่อเพราะว่าดอลลาร์อ่อนค่าจริงๆความเสี่ยงมันมันจะเป็นที่ฝั่งด้านด้านฝั่งโน้นด้วยนะครับผมเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะคาดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยอีกครั้งเดียวในปีหน้าตาม
ค่ะ อืม ค่ะ
dot plot นะครับผมโดยโดยเรามองว่าอาจจะเป็นเดือนมิถุนาก็ตามเนี่ยแต่ก็ ความเสี่ยงของ ตัวประธานเฟดท่านใหม่ๆเนี่ยก็น่ากังวลมากขึ้นมากนะครับผมเพราะว่า ก็มีความเป็นไปได้ว่าไม่ว่าจะคุณเควินแฮสเซตนะครับผมหรือว่าเควินวอชเนอะนะครับผมที่ที่มีโอกาสที่จะได้มาเป็นใช่ไหมก็เป็นสายตรงประธานาธิบดีทรัมป์เลยเนอะก็เพิ่งสัมภาษณ์คุณทรัมป์ก็เพิ่งสัมภาษณ์กับ Wall Street Journal ก็พูดชัดเจนว่าแบบว่า
ค่ะ
บีบถามคุณเควินวอชว่าแบบคุณ พร้อมที่จะลดดอกเบี้ยตามที่เราตามตามในระยะต่อไปไหมนะครับผมนะใช่ในในสไลด์ที่เห็นเนี่ยนะครับผมนะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการที่ถ้าเป็นคุณเคคุณเควินแฮสเซตตัวคุณซ้ายมือสุดนี้ก็ไม่ต้องสงสัยใช่ไหมเป็นตัวเป็นที่ เป็นเรียกว่า Director of National Economic Council นะครับผมตัวผอ.ตัวเรื่องของประธานที่ปรึกษาฝ่ายด้านเศรษฐกิจของของทางนายของของทางประธานาธิบดีนะฉะนั้นก็ชัดเจนว่าสายตรงคุณทรัมป์นะแล้วก็ยังชอบที่จะถือ บิตคอยน์เนอะนะ เป็นคณะเป็นหัวหน้าคณะกรรมการ Digital Asset Working Group อ่ะคณะทำงานด้านนี้แล้วก็บอกว่าตัวเองก็ถือ
ค่ะ
Coinbase อยู่ล้านหนึ่งล้านดอลลาร์นะครับผมก็ ช่างช่างช่างกล้าไม่ใช่ช่างเรียกว่าบอกบอกได้อย่างชัดเจนนะคุณเควินวอชก็เป็นประธานเฟด เรียกว่าตัว เรียกว่าอะไรอ่ะผู้ว่าเฟดสาขาเอ่อผู้ว่าเฟดนะครับผมเป็น
ค่ะ
เอฟ โอ เอ็ม ซี ในในยุคก่อนนะก็ก็เป็นฝั่งริพับลิกันเช่นเดียวกันฉะนั้นไม่ว่าท่านไหนมาเนี่ยก็คุณทรัมป์ก็สั่งได้พอคุณทรัมป์สั่งได้เนี่ยความเสี่ยงมันมีมากขึ้นเลยเพราะว่า ในช่วงต่อไปสิ่งที่ผมกังวลก็คือเงินเฟ้อมันจะเริ่มค่อยๆเพิ่มขึ้นซึ่งมันจะดันให้
ค่ะ
bond yield ของอเมริกามันมันสูงขึ้นซึ่งคุณทรัมป์ก็พูดชัดเจนว่าอยากที่จะทำให้ เฟดเนี่ยลดดอกเบี้ยแล้วก็เพื่อที่ทำให้ตัว bond yield ระยะยาวเนี่ยกดลง นะครับผมซึ่งพอเป็นภาพนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือดอลลาร์อ่อน นะฉะนั้นเราค่อนข้างกังวลถึงแม้ว่าในการคาดการณ์ของเราเรายังเชื่อว่าดอลลาร์จะไม่ได้อ่อนลงไปมากเอ่อมากๆขนาดนั้นนะแต่ว่าถ้าทำถ้าทำแบบไร้วินัยขนาดนั้นเนี่ยดอลลาร์ก็มีสิทธิ์ ดี เอ็กซ์ วาย ก็มีสิทธิ์ไป แปดสิบ เจ็ดสิบ ก็มีความเป็นไปได้เรายังคาดว่าจะอยู่แถวๆเก้าสิบกว่าๆเก้าสิบแปด
อืม ค่ะ
เก้าสิบเจ็ด อยู่นะในในการคาดการณ์ base ของเราเนี่ยแต่เราก็กังวลมากขึ้นเรื่อยๆครับผมครับก็เป็นภาพเช่นนี้เลย และยิ่งนโยบายการเงินของโลกที่มันกำลังเปลี่ยนไปใช่ไหม ทางฝั่งของอเมริกาก็ ถึงแม้จะลดได้ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับผมตามการคาดการณ์ของเราแต่ว่าความเสี่ยงคือลดเยอะขึ้นท่ามกลางเงินเฟ้อสูงขึ้นเนี่ยดอลลาร์มันก็จะมีสิทธิ์อ่อนท่ามกลางที่อื่นที่เราอาจจะลดได้ไม่มากเท่านะครับผมมันก็มันก็กระทบดอลลาร์ก็ทำให้บาทแข็งอีกฉะนั้น คำถามหรือว่าคำกังวลของคุณกีตาร์เนี่ยแทบจะแทบจะใช่เลยว่า บาทอาจจะมีสิทธิ์ที่แข็งขึ้นมากแม้ว่าแบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ยก็ตามครับผมครับ
Follow the money.